สวัสดีค่ะ พ้อๆ กับเม้งแดงชาแนลเนาะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้พาอยู่ป่าคือเก่าค่ะ บรรยากาศก็ครึมๆ ค่ะ ครึมฟ้าครึมฝนเนาะค่ะพี่น้องคะ พายุเข้าค่ะ มื้อนี้มาหาขุดอีหลีดอีหลอค่ะ แมงจีลอเนาะค่ะ ว่าสิหมานบ่เนาะค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวมาติดตามกับหนูแดงเลยจ้า นี่จ้ะ อีหลีดตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า ตัวใหญ่ๆ งามๆ จ้า ไปลงของจ้า จ้า ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ โอ้ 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 จ้ะ อาจสิบ่ได้ถ่ายแน่เด้อจ้ะ อาจจะบ่ได้ถ่าย ให้รับปอง ฝีมือของหนูแดงเด้อจ้ะ นี่จ้า พอได้จ้ะพี่น้องจ้า ไป เดี๋ยวลุ้นนำกันต่อเลยจ้ะ ตัวหนึ่งจ้ะ ตัวใหญ่ๆ ตัวงามเลยจ้ะพี่น้องจ้า ไป ต่อจ้ะ จ้า ตัวหนึ่ง จิ้งหรีด จิ้งหรีด จีนาย อีกตัวหนึ่งจ้า นี่ ใหญ่ๆ เลย ไปจ้า ขุดต่อจ้าพี่น้องจ้า ตัวหนึ่งจ้า ตัวใหญ่ๆ เลย ฮึบ นี่จ้าพี่น้องจ้า ไปขุดต่อจ้า ตอนขุดอาจสิบ่ค่อยเห็นแน่เด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้หนูแดงมาขุดคนเดียวจ้ะ มากับแม่เนาะค่ะ แต่แยกกันขุด แม่บ่ฮู้ถ่ายค่ะ หนูแดงก็เลยต้องขุดนำถ่ายนำจ้า จ้า ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ๆ เลยจ้า จ้า อุ้ย หลุดมือ จ้า เดี๋ยวไปขุดนำกันต่อเลยจ้าพี่น้องจ้า มาจ้า มาขุดจิ้งหรีดนำกันจ้าพี่น้องจ้า มาเบิ่งฮูนี่เนาะจ้า ว่าจะมีบ่ จ้า ตัวใหญ่ๆ เลย จิ้งหรีดจ้า ไปขุดนำกันต่อจ้าพี่น้องจ้า
โอเค
อีกแล้วจ้า ตัวหนึ่งจ้า นี่จ้า ไปถมรูหาต่อจ้า หมานอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่ของหนูแดง นี่จ้า ได้อยู่จ้า เนี่ย อันนี้ของแม่จ้า อันนี้ของแม่ จ้า ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้องจ้า ยุงก็หลายหลายจ้า ได้อยู่จ้า มีตัวใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้า สิเห็นบ่ชัดแน่เด้อจ้า จ้า ไปต่อจ้า จ้า พี่น้อง ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวสิมาตัดขานับให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าหนูแดงได้จักตัว อันนี้คือของหนูแดงเนาะจ้าพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิตัดขาแล้วสิให้พี่น้องได้เห็นเนาะค่ะ ว่าหนูแดงสิได้จักตัวจ้า เดี๋ยวตัดขากันเลยจ้า
นี่จ้า ผลงานของหนูแดงกับแม่เนาะจ้า มื้อนี้ได้ 124 ตัวจ้า มาฮอดบ้าน ฝนตกพอดีจ้าพี่น้องจ้า จ้า ผลงานวันนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ฝนตกจ้า ฮูก็หายากอย่างยากพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้า มาฮอดบ้านฝนตกพอดีจ้า ฮอดบ้านฝนตกพอดี ฮอดนาจ้า บรรยากาศฝนตก สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ไปรับชมคลิปในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ